สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ไพมาอยู่ห้างอัลดี้นั่นเพื่อนนี่ อ่านแผนกเนื้อต่างๆพี่น้องนี่นะคะ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆพี่น้อง พวก beef นะคะ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะเพื่อน beef นี่นะคะ ทีนี้อันนี้ราคาราคาราคาเต็มนะคะเพื่อน อ่า สิบหกเหรียญเก้าสิบเก้าเท่ากับสิบเจ็ดเหรียญนะคะ อันนี้มันสิบสี่เหรียญเก้าสิบห้าเพราะว่ามันไม่ถึงกิโลนะคะแปด แปดร้อยกว่ากรัมนะคะเพื่อนให้มาเบิ่งเนื้อสัตว์ต่างๆเนาะ เพื่อนนี่ คักหลายนะคะนี่อ่าตอนนี้อยู่ที่ห้างอัลดีนะคะ shopping center นะคะเพื่อน โอ้ยเห็นเบิ่ง โอ้ยนี่ pork belly นะคะ นี่นะคะ หมูสามชั้นนะคะ เอาไปทำอ่า เอาไปทำ ไอ้นั่นอะไรนะ หมูกรอบนั่นเพื่อนนี่เนาะอันนี้ อยู่ที่เท่าไหร่นี่เพื่อนๆราคาสิบห้าเหรียญนะคะเพื่อน สิบห้าเหรียญน้ำหนักแปดร้อย น้ำหนัก แปดร้อยแปดสิบหกกรัมนะคะเพื่อนเนี่ยเนาะ สิบห้าเหรียญนะคะ เบิ่งไงเบิ่ง โอ้ แพงเติบอยู่เด้ เพื่อน